ถึงกันได้หมดนะฮะสำหรับ bridge นะฮะ สำหรับ bridge บัดกรีด้านนี้ง่ายนะท่านผู้ชม นี่ด้านนี้ง่าย นะ นี่เป็น033นะฮะหน้าเรียบ033ทำไมถึง หน้าเรียบตัวนี้นะ10คู่ ผมเช็คราคาให้นะ430 บาท แผ่นหนึ่งแผ่นนะนี่ แต่ก่อนน่าจะซื้อ ผมซื้อมาน่าจะคู่ละ แต่ก่อน มันถูกครับผม700นะ700กว่าบาทคู่หนึ่งนะ720นะมีทั้ง ประกับนะมีกับยึดให้ด้วยนะ แต่นี่ไม่ได้แล้วครับผมยุคคนละยุคครับผม นี่ ผมเช็คดูราคา430 บาทนะยังไม่รวมส่งนะ4 นิ้ว คูณ3 นิ้ว4 นิ้วคูณ10 นิ้วนะ4 นิ้วคูณ10 นิ้วนะ หน้าเรียบ033ก็เหมือนเดิมนั่นแหละเนี่ยครับผมแล้วก็ ทาซิลิโคนใส่เมกา เข้า มี2รูใช่ไหมรูนอกแล้วรูใน แล้วก็ใส่รูใน รูนอกเนี่ยคงไม่ได้นะติดนะ แล้วก็ใส่รูในเช่นเคยนั่นแหละนี่ คันน็อต นี่ใส่รูใน นี่ ให้ขึ้นนะ B อยู่ฝั่งนี้นะ นี่ ถ้าเรานอนด้านนี้ B จะอยู่ฝั่งนี้ B C E นะถ้าเราตั้งขึ้นเป็น058 B จะอยู่ฝั่งขวาครับผม B C E B C E ถ้าเราให้058 0 036มันจะอยู่ด้านนี้นะนี่ B C E นะ เนี่ย B C E แค่สับทางกัน B C E ครับผม นี่ แล้วก็จะใช้ทรานซิสเตอร์ ตัวนี้ ฝั่งหนึ่ง5200 C 5200ฝั่งนี้ A1943 ตลอดแถวนะนี่